ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Loop Dungeon นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนว IDLE นะ แล้วก็เราจะต้องคอยบริหารจัดการตัวละครนะครับ การวางตำแหน่งในการต่อสู้ การเอาไอเทมไปใส่ให้กับตัวละคร และเกมนี้มันมีลักษณะของ roguelite ติดมาด้วยนะครับ คือ roguelite ยังไง คือเกมนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการจุติด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านด่านต่อไปได้แล้ว เราก็สามารถที่จะจุติเพื่อให้มันกลับไปย้อนกลับไปเหมือนกับเริ่มเล่นใหม่เลย แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาคือพวกไอเทมที่ติดตั้งให้กับตัวละครมันยังคงอยู่ และเราก็จะได้รับ status หรือว่าไอเทมบางอย่างมา เพื่อทำการอัปเกรดตัวละครให้เล่นรอบต่อไปได้ง่ายขึ้นด้วยครับ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการเล่นเลยกันแล้วกันนะครับ เมื่อเริ่มเกมนะครับเขาจะมีฮีโร่ให้เราเลือกก่อน สอง ตัวนะครับ ผมก็เลือกที่เป็นสายแทงมาก่อนละกันนะครับ อีกตัวหนึ่งเอาเป็นสาย summon กันละกัน เอลอะไรแบบนี้นะครับ เมื่อเราเลือกตัวละครแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการเลือกด้วยว่าจะให้ตัวละครเนี้ยมันยืนอยู่ตรงไหนก่อนทำการต่อสู้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมแบบโอเคและขี้เกียจรอสามารถกดกากบาทได้นะ เมื่อกี้มันมีกากบาทขึ้นมากลางหน้าจอใช่ป่ะ เราสามารถกดเพื่อที่จะให้เริ่มต่อสู้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือที่รูปของตัวละครนะครับ เราสามารถแตะได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของไอ้เนี่ยให้ดูด้านซ้ายล่าง เห็นไอ้ที่มันเป็นฟันเฟืองไหม เราสามารถแตะที่ฟันเฟืองนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันมีการอัปเกรด status ให้กับตัวละครนะครับ แล้วอัปเกรด status มันจะอัปเกรดได้ตอนไหน คือทุกครั้งที่มันมีการผ่านด่านนะครับ มันจะมีทางเลือกให้กับเราว่าเราจะไปทางไหนเห็นไหมครับ อาจจะไปสู้จะไปซื้อของอะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ในบางครั้งอะครับ มันจะมีให้เราใช้เงินเนี่ยแหละครับทำการอัปเกรดตัวละครเออเมื่อเลเวลของตัวละครสูงขึ้นอ่ะเดี๋ยวมันจะมีการอัพ status ให้กับเราเองนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมกดที่ที่มันเป็นรูปประแจกับไขควงอ่ะ อันนี้มันคือการเซตว่าเราจะให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมี status เนี่ยอัปเกรดไปเท่าไหร่แบบไหนใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถแก้ไขเองได้ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอ่ะ ก็ผมจะแนะนำว่าไม่ต้องไปแก้หรอก ให้มันตามเกมของมันนั่นแหละ เพราะว่าเขาจะมีการเหมือนกับอัปเกรดให้ตรงตามสายอยู่แล้ว อย่างเช่นน้องคนเมื่อกี้เป็นนักธนูอะไรเงี้ยเขาก็จะเน้นแบบค่า dexterity ใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดว่าเป็นน้องสายแท้งเห็นไหมครับเขาจะเน้น strength กับ vitality นะครับก็คือโจมตีระยะใกล้ด้วยแล้วก็พลังป้องกันด้วย แล้วก็จะเห็นว่าน้องคนนี้เขาอัพ intelligence ด้วยเหตุผลเพราะว่าน้องคนนี้เขาโจมตีออกมาเป็นเวทมนต์ไงครับเออ ก็เลยแบบว่าเน้น intelligence ด้วยอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันเราอาจจะเอา strength ลง แล้วก็ไปเพิ่ม vitality อะไรเงี้ยทำได้ทำได้หมดนะครับอ่านี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยเรื่องของการอัปเกรดนะครับอ่าสามารถอัปเกรดได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อัปเกรดเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเกมมันอัปเกรดให้เราเอง ถ้าเกิดว่ามีตังพอนะครับและทีนี้ท่านผู้ชมดูด้านล่างเห็นไหมมันมีไอเทมโผล่ขึ้นมาจากการต่อสู้นะครับ เราสามารถที่จะแตะค้างไว้แล้วก็ไปติดตั้งให้กับตัวละครได้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราแตะไอเทมชิ้นนั้นค้างไว้มันจะมีบอกนะครับว่ามันจะเพิ่มหรือลดความสามารถอะไรให้กับตัวละคร ถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็ทิ้งได้ ลากไปที่ถังขยะได้เลยนะครับไอ้แง่แหวนเห็นไหมเพิ่มพลังป้องกันก็ติดตั้งให้น้องเขาหน่อยกันละกัน อันนี้ล่ะเพิ่มพลังป้องกันเห็นไหม อันนี้ล่ะเอาเพิ่มหนึ่งเหรอเอางั้นเพิ่มเจ็ดสิบเอ็ดน่าจะดีกว่าเนาะ เข้าใจอย่างก็คือเวลาที่เราเล่นเนี่ยก็คือจะเล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะมีฮีโร่มาให้เราเลือกเพิ่มเติมนะครับซึ่งจะเลือกสูงสุดได้ห้าคนนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมเลือกนักเวทแล้วกัน โอเคนักเวทนี่มันยิงรัวผมชอบแล้วก็มีให้เลือกเส้นทางแล้วไปทางนี้ก็แล้วกันทางซ้าย
A few moments later.
ทีนี้พอท่านผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมก็จะเริ่มไม่ไหวใช้คำนี้ได้เลยนะเริ่มสู้ไม่ไหวนะครับมันก็จะพยายามปล่อยบอทอยู่ที่ด่านนั้นไปเรื่อยๆเพื่อฟาร์มทรัพยากรนะครับแล้วก็ดูด้านล่างเห็นไหมครับคือตอนนี้ผมมีทรัพยากรเพียบเลยนะครับคือผมไม่ได้เปิดหน้าจอทิ้งไว้ด้วยนะผมปิดแล้วก็เข้ามาใหม่ก็ปรากฏว่าโอ้โหของอย่างเยอะก็ต้องมานั่งแบบว่าใส่คงใส่ของกันไปอะไรเงี้ยเพื่อมันจะผ่านด่านได้ไงเพราะว่าตอนที่เราไม่ได้เล่นนะครับของมันยังแบบเหมือนเดิมไงแต่นี้เราฟาร์มมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ลองแบบว่าเลือกดูว่าเอ๊ะมีแบบไอเทมชิ้นไหนที่สามารถติดตั้งแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมได้บ้างไหมอะไรเงี้ยก็มาใส่ให้ตัวละครของเราให้ครบก่อนเพื่อมันจะผ่านไปได้ไงอ่าก็นี่แหละครับก็ใส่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 ไปส่วนอันไหนที่อ่ามันไม่ดีก็โยนโยนทิ้งไปเลยแบบนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าพอผมใส่อุปกรณ์เสร็จปั๊บผมก็สามารถที่จะสู้ไหวแล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวอัปเกรดตัวละครขึ้นมาด้วยเลยกันละกันครับเพื่อที่จะให้ตัวละครมันเก่งขึ้นเนาะ เออแล้วก็ทีนี้เกมนี้มันจะมีอีเวนต์ด้วยใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นเกมนี้ล่ะเราปิดเกมนี้ไปเข้ามาแล้วเนี่ยอีเวนต์ต่างๆมันก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้เพิ่มเติมนะครับก็คือให้ไปที่เมนูด้านซ้ายล่างเลยอันแรกสุดที่เป็นรูปสมุดอันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่ตัวเกมมันบอทแล้วมันไปเจอให้เราแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้ามาอ่านนะครับแล้วก็สามารถแตะเข้าไปเพื่อที่จะดูเหตุการณ์ย้อนหลังได้ด้วยแบบนี้เห็นไหมครับเออก็ลองดูกันละกันมันก็จะมีหลายเหตุการณ์เนาะเช่นซื้อคงซื้อของอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้สึกว่าเล่นไม่ไหวแล้วจริงๆผ่านต่อไปไม่ได้แล้วจริงๆนะครับให้ดูด้านซ้ายของหน้าจอนะครับที่มันเป็นรูปพระจันทร์อ่ะและมีดาวอยู่ด้วยอันนี้นะครับเราแตะขึ้นมาได้นะครับเพื่อที่จะทำการ rebirth หรือว่าไปจุตินั่นเองครับซึ่งจุติก็จะมีสองแบบด้วยกันก็คือใช้ Moonstone หรือว่า Sunstone ถ้าเกิดว่าเราใช้ Sunstone มันจะได้รับไอเทมโบนัสเพิ่มก็คือไอหินแดงๆอันนี้นะครับอลองดูแล้วกันถ้าเกิดมีก็คือสามารถกดได้เลยถ้าไม่มีมันจะฟ้องแบบนี้ครับว่าเออให้ไปที่ร้านค้าซื้ออะไรเงี้ยงั้นผมกดใช้ Moonstone ไปเลยก็แล้วกันนะครับ คราวนี้พอมัน rebirth เสร็จแล้วนะครับมันก็จะไปเริ่มที่ชั้นหนึ่งใหม่เลยแล้วก็มีการให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเราจะเล่นระดับความยากแบบไหนนะครับก็เล่น normal เหมือนเดิมนั่นแหละหลังจากนั้นครับเขาก็จะมีการให้เราเลือก deck นะครับก่อนที่จะลงไปต่อสู้ครับก็คือช่วงต้นมาเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะมีตัวละครสิบตัวตามนี้แหละแต่ว่ามันไม่ได้มาถึงจะมีสิบตัวนี้แล้วนะมันก็ต้องแบบว่าเล่นตามเหตุการณ์แล้วก็ไปเจอฮีโร่ก่อนถูกไหมครับเออนั่นแหละทีนี้ฮีโร่พวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการ eliminate นะครับก็คือเอาออกจาก deck ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาใส่กลับไปที่ deck ก็เหมือนเดิมก็คือกดที่รูปตัวละครที่อยู่ด้านล่างแล้วกด add แบบนี้ครับแล้วก็ฮีโร่พวกนี้ครับเราสามารถกดปุ่ม detail เพื่อที่จะใส่อุปกรณ์ให้กับฮีโร่พวกนี้ได้ด้วยแล้วการใส่อุปกรณ์ตรงนี้นะครับมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเมื่อท่านผู้ชมไปเล่นรอบต่อไปแล้วเนี่ยเราเจอฮีโร่คนนี้ใช่ไหม ไอเทมมันจะมาเป็นแบบนี้เลยครับ มันจะไม่เหมือนรอบแรกสุดที่เราเล่นที่แบบว่ามันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมต้องค่อยๆใส่ไอเทมให้กับเขา นั่นทำให้เราเล่นรอบต่อไปง่ายขึ้นไง แล้วถ้านั้นไม่พอครับในหน้าจอนี้ท่านผู้ชมยังสามารถเปลี่ยนไอเทมได้ด้วยเห็นไหมครับ เออ ก็คือแตะที่ไอเทมได้เลยแล้วเราก็เลือกอะว่าเราจะใช้อันไหนครับ อันไหนมันดีกว่า อันไหนมันแย่กว่าก็ลองดูกันแล้วกันครับ ใส่ให้เรียบร้อยทุกส่วน นอกจากนี้พวกอุปกรณ์มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ มันจะมีรูปดาบอยู่เห็นไหมครับ เออ กดที่รูปดาบอะครับ มันก็จะสามารถอัปเกรดได้ โดยใช้ไอเทมพวกนี้ แล้วไอเทมพวกนี้หามาได้ยังไง มันได้จากการเอาไอเทมไปย่อยนั่นเองนะครับ เวลาย่อยก็ทำได้หลายวิธี เช่น แตะที่อุปกรณ์นะครับ แล้วกดรูปโซ่ ถ้าเกิดกดรูปโซ่ค้างไว้ครับ มันจะเป็นการย่อย แล้วถ้าเกิดเราอยากจะแบบย่อยเยอะๆทำยังไง ก็ให้ออกมาที่หน้าจอตรงการจัด deck ก่อนนะครับ แล้วดูด้านซ้ายบนที่มันเป็นรูปหีบอะ เราแตะเข้าไปเสร็จปั๊บนะครับ ดูด้านล่างมันจะมีคำสั่งกระเป๋า inventory ใช่ไหมครับ อ่า เราไปที่ inventory เนี่ยก็คือไอเทมที่เราได้รับมาจากการฟาร์มนะ มันก็จะมาอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดคำสั่ง organize นะครับ ได้เลยด้านซ้ายบนเนาะ เมื่อเรากดเสร็จปั๊บมันจะมีคำสั่ง disassembly เห็นไหมครับ แต่ว่าเราต้องเลือกไอเทมก่อนไงว่าเราจะ disassembly อันไหนบ้างเห็นไหมครับ ก็เลือกกันเอาเองแล้วกันเนาะ อันไหนที่ไม่มีคนติดตั้งอะครับ มันจะไม่มีรูปคนสองคนอยู่ที่มุมด้านซ้ายของไอเทมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันเมื่อเราเลือกครบเสร็จปั๊บก็กด disassembly ได้เลยนะครับ มันก็จะได้รับตัวของไอเทมมา ซึ่งหินอันนี้มันจะมีสีตามระดับความแรงของไอเทมของเรานั่นเอง เช่นเมื่อกี้ผมย่อยสีเขียวก็จะได้สีเขียวไง ถ้าเกิดย่อยสีม่วงมันก็จะได้สีม่วงครับ นอกจากอุปกรณ์แล้วนะครับ ท่านผู้ชมสามารถอัปเกรดฮีโร่ได้ด้วยนะครับ ดูด้านล่างเห็นไหมครับ มันมีคำสั่งอัปเกรดนะครับ เมื่อเราแตะเสร็จปั๊บเนี่ย ดูด้านซ้ายบน ให้กดปุ่มอัปเกรดไปก่อน มันใช้หินสีแดงเห็นไหมครับ เออ เมื่อเราใช้หินสีแดงเนี่ยจะทำให้ดาวของตัวละครมันขึ้น อ่า เมื่อดาวของตัวละครขึ้นเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเพิ่มความสามารถให้อะไรกับคนคนนี้นะครับ อย่างเช่นคนนี้เขาเป็น ดี พี เอส ไง ผมอาจจะไปเพิ่มพลังโจมตีอะไรเงี้ย หรือว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตี หรือว่าเกรด ultimate เต็มเร็วๆอะไรแบบเนี้ยครับ อันนี้ก็ไปเลือกกันเอาเองแล้วกัน เมื่อเราเลือกได้แล้วกดปุ่มบวกได้เลยครับ มันจะเป็นการใช้ skill point นั่นเองนะครับ เมื่อท่านผู้ชมจัด deck เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Enter Dungeon ได้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็กดโอเค เนี่ยแหละครับ ก็คือจะเป็นการเริ่มต้นเล่นรอบใหม่นะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาเลือกฮีโร่ก่อนสองตัวใช่ไหมอ่าว่าเราเนี่ยอยากจะใช้ตัวไหนอะไรยังไง พูดง่ายๆคือตอนนี้มันก็จะเล่นเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดู setting ของเกมนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ดูด้านซ้ายบนได้เลยนะครับ ที่มีรูปฟันเฟืองเห็นป่ะ เมื่อเราแตะเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของการเปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ ซึ่งยังไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะครับ ส่วนการล็อกอินเกมนี้มันก็บังคับล็อกอินมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ดูด้านล่างมีการปรับเสียงแล้วก็ตัวของ automation นะซึ่ง automation เนี่ยมันก็คือการปรับ option ต่างๆของเกมมาแหละ ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นจะต้องมาปรับอะไรเลยก็ได้ เพราะว่าเกมนี้มันก็ปรับโอเคอยู่แล้วอะยกเว้นความเร็วของเทคก็แล้วกัน อาจจะแบบอยากจะให้มันเร็วๆอะไรเงี้ย ก็สามารถมาปรับได้นะครับ อันนี้ก็ลองดูกันแล้วกัน